คือท่านถอนตัวค่ะจากคดีต่างๆที่เกี่ยวข้องกับคนแสดงท่านเกลียดอะไม่ต้องมานั่งและเสแสร้งหรอกนะว่าเป็นคนที่มีความเป็นธรรม
ไม่ใช่มันไม่ใช่แค่เสียงแซงนะตอนนั้นที่พิจารณาคดีคุณทักษิณจำได้ไหม
ค่ะค่ะค่ะใช่
เราก็ได้ทางทนายของคุณทักษิณก็ได้มีการคัดค้านคนที่มันเห็นชัดเจนเลยว่ามันลำเอียงเนี่ยมันก็มาบอกว่าตัวมันดีรับประกันได้เสร็จแล้วก็ไม่ยอมให้มีการถอน
แล้วผลเป็นไงอ่ะค่ะ
แล้วก็ผลเป็นไงมันก็เห็นกันอยู่ชัดๆว่ามันมีความลำเอียง
ใช่ ค่ะ แล้วพี่แมวเราก็เพิ่งมารู้นะคะวิธีการของเขาเนี่ยคือถ้าขอคัดค้านไปแล้วถ้าอธิบดีบอกว่าเซโนว่าไม่เห็นด้วยกับการคัดค้านไม่มีสิทธิ์คัดค้านใหม่นะคะ
นั่นแหละสิ
นี่มันสังคมทำไมแปลกๆค่ะมันแปลกมากเลย
แล้วมันถูกต้องไหม มันก็เป็นตุลาการพิลึกไง
ค่ะ
ดูมันพิลึกดีไหม
เพราะนั้นจริงๆนะคะกรณีท่านนายกทักษิณเนี่ยจะต้องทำพิจารณาคดีใหม่นะคะต้องอะไรเขาเรียกอะไรครับพี่แมว
ใช่
เอา
ต้องลบล้างใช่ไหม
ค่ะลบล้างผลพวงรัฐประหารค่ะ
ล บล้างผลพวงรัฐทหารแล้วก็มาเริ่มต้นกันใหม่ในกระบวนการยุติธรรมใหม่
แล้วก็จะต้อง ค่ะเริ่มต้นกันใหม่เลยถูกต้องที่มีความถูกต้องใช้หลักกฎหมายจริงๆเพราะนายกทักษิณนะคะถ้าเราพิจารณาตามพฤติกรรมปั๊บไม่ได้มีความผิดนะ
อ่าฮะ ใช่
ค่ะแต่ก็อีกฝ่ายนึงก็บอกโอ้ยในอัยกรนักโทษชายอยู่ตลอดเวลา ถามไอ้คนที่ฆ่าสั่งฆ่าคนเนี่ยมันเป็นอะไรคะ
โอ้ยนั่นเป็น
ถ้าแค่เซ็นชื่อเป็นนักโทษชายเป็นอัยกรเนี่ยไอ้ตัวนั้นเป็นใครคะ
ฆาตกร
ฆาตกรอย่างเดียวค่ะ
<laughs> ไม่ใช่อาชญากร
ค่ะพี่แมวค่ะ
เป็นอาชญากร
ค่ะพี่แมวครับประเด็นอื่นที่พี่แมวอยากพูดละ
คือประเด็นที่พี่อยากจะพูดก็คือว่าประเด็นเรื่องของท่านนายกยิ่งลักษณ์ของเราเนี่ยนะ
ค่ะค่ะ
ซึ่งเราก็เห็นว่าการทำงานของท่านเนี่ยก็เป็นการทำงานที่เรียกว่า อดทนอดกลั้นมาก อดทนอดกลั้น อย่างมากๆเลย
ค่ะ
ซึ่งในเรื่องของความอดทนอดกลั้นเนี่ยนะพี่ก็อยากจะพูดถึงเรื่องคำสอนนะฮะที่ มีพูดเอาไว้
ค่ะ
ในเรื่องเกี่ยวกับการ ธรรมะของผู้ปกครองประเทศเนี่ย
ค่ะค่ะ
ซึ่งพี่เห็นอยู่ว่าในตัวของท่านนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยมีอยู่มากแล้วก็รู้สึกชื่นชมมาก
ค่ะค่ะ
แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าท่านเสแสร้งอะไรนะท่านก็ลุกขึ้น ทำงานตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตอยู่ตลอดเวลาเนี่ยนะคะซึ่งก็จะเห็นว่าในธรรมะของผู้ปกครองประเทศเนี่ยมันมีเขาเรียกว่าสังคหวัตถุ4ของผู้ปกครองประเทศเนี่ยนะคะซึ่งเป็นหลักในการสงเคราะห์ประชาชนของนักปกครอง
ค่ะค่ะ
หลักประการแรกเลยก็คือสัตสเมธะ สัตสเมธะเนี่ยหมายถึงว่าต้องมีความฉลาดในการบำรุงพืชพันธุ์ธัญญาหารส่งเสริมการเกษตรซึ่งตรงนี้เราก็เห็นชัดเจนในเรื่องโครงการรับจำนำข้าวนะคะซึ่งการที่เป็นผู้ปกครองประเทศเนี่ยที่จะยึดใจของประชาชนได้เนี่ยในเมื่อประชาชนส่วนใหญ่ของเราเนี่ยเป็นเกษตรกรถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นไอ้โครงการนโยบายการรับจำนำข้าวเนี่ยแล้วก็มีการประกันราคาข้าวเอาไว้เกวียนละ
ค่ะ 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 ค่ะ
15,000 เนี่ย
ค่ะ
มันก็เป็นการที่จะผูกใจ ประชาชนซึ่งเป็นชาวนาซึ่งเป็นเกษตรกรเป็นส่วนใหญ่
ค่ะ
แล้วก็เป็นการสงเคราะห์ ชาวเกษตรนี้ด้วยนะคะอันนั้นก็เป็นหลักประการหนึ่งนะคะแล้วก็อันประการที่สองนี่คือปุริสเมธะคือความฉลาดในการบำรุงข้าราชการส่งเสริมคนดีมีความสามารถซึ่งในกรณีนี้ท่านนายกก็จะต้อง
ค่ะ
เป็นบุคคลที่ ท่านอยู่มา2 ปีแล้ว ตอนนี้ท่านทราบ ด้วยตนเองแล้วว่าใครที่เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ
ค่ะ
ซึ่งสามารถท่านสามารถจะดึงเข้ามาช่วยงานของเพื่อจะงานของท่าน
ค่ะ
put the right man to the right job เนี่ยท่านรู้แล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นท่านสามารถจะเป็นตัวของตัวเองโดยแท้จริง
ค่ะ
แล้วสามารถดึงคนที่มีความสามารถเข้ามาได้
ค่ะ
แล้วโดยเฉพาะเรื่องที่อ่อนมากเลยค่ะ คือเรื่องประชาสัมพันธ์ค่ะ
อ่า
ท่านนายกจะต้องเน้นมากเลยถึงแม้จะมีการสับเปลี่ยนอย่างไรก็ตามเรื่องประชาสัมพันธ์ก็ยังอ่อนมาก แล้วก็ช่องอะไรนะคะช่อง 11เหรอ
11 ค่ะ
ช่อง 11 เนี่ยนะ
ไฟม่วงค่ะ
มันไม่มีประโยชน์เลยมันไม่มีใครดูเลย
ต้องถึงเวลาเปลี่ยนต้องเปลี่ยนสัญลักษณ์หรือยังคะเพราะสัญลักษณ์นั้นมันเป็นพระแม่ธรณีบีบมวยผม
ไม่รู้ว่าเปลี่ยนเป็นไวเปลี่ยนเป็นถั่งเช่าก็ได้
ทางเช่าแล้วกันค่ะค่ะ
<laughs> ขอเปลี่
จะได้แบบ
ยนสัญลักษณ์เป็นถั่งเช่าสีแดงก็แล้วกันนะเพราะว่าคือขอช่อง
ค่ะ ค่ะ
11 เนี่ยให้มันเป็นช่องที่มีคนดูหน่อยได้ไหมคะคือมันไม่ใช่ช่องสำหรับเปลี่ยนผ่านไปช่อง
ค่ะ
9 หรือไม่ใช่ช่องเปลี่ยนผ่านไปช่องอื่นนะคะเพราะนั้นไม่ช่องว่ามีไม่ใช่เป็นแบบช่องเอาไว้ใส่แว่นเลยแบบนี้นะคะเพราะนั้นขอให้ปรับปรุงช่อง
อืม
11 ให้มัน
ค่ะ
active หน่อยนะคะเพราะนั้นก็คือ
ก็ต้องกลับมา put the right man on the right job นะคะ
ฉลาด ใช่ฉลาดในการบำรุงราชการนะคะแล้วก็อันที่3นะคะก็คือ
ค่ะ
สัมมาปาสะคือความรู้จักผสานรวมใจประชาชนด้วยการส่งเสริมอาชีพนะคะเช่นโครงการให้กู้ยืมเงินไปประกอบอาชีพ ซึ่งในกรณีนี้ของเราก็มีอยู่แล้วในสมัยของท่านนายกทักษิณก็จะมีโครงการแบบนี้มากเลย
ค่ะ ค่ะ SML ค่ะ
SML อะไรต่างๆนะคะโครงการธนาคาร โครงการอะไรเนี้ยนะคะโครงการ
หนึ่งหมู่บ้าน
หนึ่งหมู่บ้าน
หนึ่งตำบลอะไรเขา
นั่นน่ะก็มีเยอะแยะแล้วก็โครงการในเรื่องหนึ่งโรงเรียนหนึ่ง อะไรหนึ่งโรงเรียนหนึ่งทุนอะไรแบบนี้นะหนึ่งทุนการศึกษาแบบนี้เพราะฉะนั้นโครงการแบบนี้ก็อยากให้แล้วก็โครงการโอท็อปไง
ค่ะ ค่ะ
ที่สำคัญที่สุดก็คือโครงการโอท็อปเนี่ยก็อยากให้มีการส่งเสริมโครงการโอท็อปเนี่ยให้มากแล้วก็
ค่ะ
ให้มันแบบเจริญรุ่งเรืองเหมือนกับโครงการโอท็อปของญี่ปุ่น แล้วก็โครงการโอท็อปของเราก็เป็นเรื่องที่ดี แล้วถ้าเป็นไปได้เนี่ยถ้าข้าวมันเหลืออยู่
ค่ะ
ก็ทำไมไม่ส่งเสริมโอท็อปในเรื่องการของการทำเหล้าล่ะทำไมให้บริษัทเหล้าบริษัทใหญ่เพียงบริษัทเดียวที่ผูกขาดอยู่ในกรณีนี้
อ่าทำไมอ่ะ
ทำไมไม่ให้ชาวบ้านเขาสามารถที่มี สูตรเหล้าเล็กๆน้อยๆของหมู่บ้าน
แล้วก็ให้อย.
ของกลุ่มบ้าน
เข้าไปดูนะคะให้มันถูกต้อง
ให้อย. เข้าไปดูให้มันถูกต้องแล้วก็สามารถผลิตออกมา
ถูกต้อง อืม
แล้วก็ดื่มกินกันเองใน
จะได้ไม่ต้องไปส่งเสริมไอ้คนที่เป็นผูกขาด
ใช่ ไม่ต้องส่งเสริมคนผูกขาดแล้วไม่ส่งเสริมให้คนผูกขาดไปสนับสนุนในพรรคการเมืองที่ไม่ได้มีประโยชน์อะไร
ใช่ ค่ะ
แล้วก็ดูถูกประชาชนอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นข้าวที่มันเหลืออยู่มันก็ไม่เน่าเสีย
ค่ะ ค่ะ
เพราะเราสามารถจะเอาข้าวที่มันเหลืออยู่เนี่ยมาผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ที่มัน มี มูลค่าเพิ่ม
ใช่
value added ขึ้นมาทำเป็นเหล้าสิคะทำเป็นเหล้าของประชาชนเนี่ยประชาชนก็มีภูมิปัญญาชาวบ้านที่สามารถจะผลิตอย่างนี้ได้อยู่แล้วส่งเสริมเรื่องนี้ขึ้นมานะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
อันที่สี่ก็คือวาจาเปยะก็คือมีวาจาดุดดื่มน้ำใจรู้จักพูดจาปราศัยไพเราะอ่อนหวานซึ่งอันนี้ท่านนายกมีอยู่เต็ม
ค่ะมีเต็มร้อยละ
เต็มเปี่ยมแล้วกริยามารยาทน่ารัก
ค่ะ รอยยิ้มที่น่ารักค่ะ
รอยยิ้มที่น่ารักอาจจะมีคำบางคำที่อาจจะท่านพูดแล้วรัวมากอย่างเช่น บูรณาการ
ค่ะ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 
คือท่านนายกจะพูดบูรณาการอยู่ตลอดเวลาเนี่ยก็ซึ่งก็ไม่เป็นไรเพราะว่า
ค่ะค่ะ พูดเร็วค่ะเป็นคนพูดเร็ว
ก็เป็นการคบกล้ามคบกล้ามค่ะซึ่งก็น่ารักมากก็ไม่เป็นไรนะคะ
ย่นย่อ ค่ะคุบ ค่ะ
ซึ่งในกรณีเนี้ย
คืออย่างนี้พี่แมวคนดีนะคนน่ารักทำอะไรก็น่ารักไปหมดเลยนะคะสำหรับนารีขี่ม้าขาวของเรานะคะค่ะ
ใช่ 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 ซึ่งในกรณีในกรณี คุณสมบัติของท่านนายกเนี่ยนะก็ ในการที่ท่านจะต้องทำงานต่อไปแล้วก็มันจะเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อมากเลยทุกคนก็บอกโอ๊ยจะไปรอดถึงเดือนสิงหาไหมต่างๆนานาเนี่ยนะเพราะนั้นมันก็มีธรรมะอีกอันหนึ่งที่ท่านจะต้องมีไว้นะก็คือว่าธรรมะในเรื่องของสัจจะก็คือในเรื่องของการพูดจริง
ค่ะค่ะ ค่ะอ๋อดีค่ะ
นะท่านต้องพูดจริงทำจริง
เออ ทำจริง
พูดจริงทำจริงนะคะไม่มีการโลเลใดๆทั้งสิ้นเลยเมื่อรับปากไว้เรื่องอะไรแล้วอย่าง
เช่นเรื่อง พรบนิรโทษกรรม
พรบนิรโทษกรรมจะต้องผ่านออกมา
ค่ะ ต้องเป็นวาระแรก
ให้ได้เพราะนั่นคือหัวใจที่ประชาชน
ค่ะ
หลายคนที่เขาทนทุกข์ทรมานอยู่เนี่ยรอคอยอยู่แล้วมันก็จะเป็นการทำให้ประชาชนรู้สึกว่าชื่นใจ
ค่ะ ค่ะ
ชื่นใจที่นายกหญิงของเราซึ่งเราแบบรักมากแล้วก็พยายามที่จะทนุถนอมแล้วก็จะพยายามที่จะ ช่วยทุกวิถีทางที่ท่านให้รอดพ้นจากปากเหี่ยวปากกาเนี่ยเพราะนั้นขอให้ท่านตอบแทนประชาชนด้วยการพูดจริงทำจริงในเรื่องการผ่าน
ค่ะ มีสัจจะ
ใช่มีสัจจะในเรื่องการผ่านพร
ค่ะ เพราะพูดไปแล้ว พรบค่ะ
บนิรโทษกรรม
นิรโทษกรรมฉบับคุณวรชัยนะคะ
คุณวรชัยเนี่ยออกมาเสีย
ค่ะ
นะคะอันที่สองคือธรรมะการฝึกฝนข่มใจ นะคะ
อืม
ข่มใจในการปรับตัวในการรู้จักควบคุมจิตใจ
อันนี้ก็ดีแล้วนะคะที่ว่าดี
ปรับปรุงตนให้เจริญก้าวหน้าด้วยสติปัญญาซึ่งท่านทำได้ดีมากเดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังนะว่ามัน
ค่ะ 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 ค่ะ
มีนิทานของพุทธศาสนาในเรื่องธรรมะเนี่ยนะแล้วก็อันที่สามก็คือ
อ่าค่ะค่ะ
ขันติ
ค่ะ
นะคะ ความอดทน
ค่ะ
ตั้งหน้าทำงานด้วยความขยันหมั่นเพียรเข้มแข็งทนทานไม่หวั่นไหวมุ่งมั่น
ค่ะ
ไม่ท้อถอยอันนี้ท่านมีอยู่แล้วนะคะอันเราเกือบจะเบรกครั้
ค่ะ ค่ะ
งแรกยังคะ
ค่ะเราใกล้จะเบรกค่ะเดี๋ยวตรงนี้นิดหนึ่งแล้วก็มีอีกไหมคะค่ะ
ประเดี๋ยว เราต่ออีกนิดนึงแล้วก็เราก็เบรกนะแล้วอันที่สี่ก็คือจาคะค่ะก็คือความเสียสละ
ค่ะ
นะคะซึ่งท่านก็มีอยู่มากเลยการเสียสละนะเสียสละความสุขสบายส่วนตน
ถูกต้อง
กับลูกชายก็แทบจะไม่ได้เจอกันเลยแล้วก็ได้เจอเฉพาะตอนเช้าเองอะไรอย่างเงี้ยพยายามที่จะเจอลูกตอนเช้า
ใช่ค่ะ แล้วก็ตอนกลางคืนก็อาจจะไปดูตอนลูกหลับแล้วไปหอมลูก
กลางคืนก็หลับแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วก็ไม่ค่อยได้เจอกันเลยนะแล้วก็ตอนนี้ลูกชายก็เข้าใจคุณแม่ดีพูดจารู้เรื่องมากเลยลูกชายน่ารักมากเลย
ค่ะ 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 ค่ะรู้เรื่อง
นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็แบบมีความเสียสละเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ไม่คับแคบไม่เห็นแก่ตัวเองนะคะแต่นี้มันที่เราเจอสองคำคือคำว่าธรรมะกับคำว่าขันติเนี่ยมันจะมีเหมือนคล้ายๆกันแต่ธรรมะเนี่ยเป็นการฝึกฝนข่มใจตัวเองนะแต่ขันติเนี่ยเป็นความอดทนในเรื่องที่การขยันทำงาน
ค่ะ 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 ค่ะ
ธรรมะเนี่ยเป็นการฝึกตนเองซึ่งประเดี๋ยวพี่จะมาพูดต่อในเรื่องนี้
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะนะคะเดี๋ยวเราจะพูดต่อนะคะเราต้องไปเบรกสักพักหนึ่งนะคะแล้วกลับมาฟังธรรมะจากพี่แมวค่ะ
ค่ะ
ค่ะพี่แมวบอกเราว่านะคะอยากจะให้ท่านนายกนะคะมีธรรมะมากๆแล้วก็มีขันตินะคะธรรมะคือการข่มใจนะคะขันติคือความอดทนนะคะในการที่จะบริหารประเทศชาติต่อไปค่ะพี่แมวคะเชิญต่อเลยค่ะ
ค่ะคือเรื่องธรรมะเนี่ยมันมีนิทาน ไม่ใช่นิทานนะมันอยู่ในพระไตรปิฎกจริงๆเลยนะ
ชาดกชาดก
ไม่ใช่ชาดกค่ะคือชาดกนี่จะเป็นเรื่องเล่าแต่เรื่องนี้เป็นพระสูตรเลยเป็นพระสูตรเป็นพระสูตรจริงๆเลยนะเป็นพระสูตรซึ่งเป็นพระสูตรเรื่องของพระปุณณเถระ
อ๋อเหรอคะ อ๋อพระสูตรโอ้โหพี่แมวอะไรอะพระสูตร อือหือ
นะเรื่อง คือหมายความว่าเวลา พระสูตรในพระไตรปิฎกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องๆไป
ค่ะ
เหมือนกับเป็นคำพิพากษาฎีกาเป็นเรื่องๆไปเนี่ย
อ๋อค่ะค่ะ
พอมีเรื่องอะไรก็จะเขียนเอาไว้เรื่องหนึ่งนะเป็นฎีกาเกี่ยวกับเรื่องนี้
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
และฎีกาเรื่องนี้คือฎีกาเรื่องพระปุณณะนะ
ค่ะ
นี่ในกรณีพระปุณณะเนี่ยน่ารักมากเลยเป็นเรื่องที่น่ารักมากนะ คือก่อนที่ท่านจะมาบวชเป็นพระเนี่ยท่านก็ ปุณณะเนี่ยท่านก็เป็นพ่อค้า
อืม
สมัยก่อนเขาก็เทียมเกวียนไปขายก็จะมีเกวียนเยอะมากนะไปขายสินค้านี้พอเขาเทียมเกวียนมาก็มาถึงกรุงสาวัตถี
ค่ะ
ซึ่งเป็นนครหลวงของแคว้นโกศลแล้วก็แวะกองเกวียนอยู่ตรงนั้นก็ปรากฏว่าพระพุทธเจ้าก็เสด็จไปประทับอยู่ที่ พระเชตวันมหาวิหาร
ค่ะ
ซึ่งอยู่ใกล้ๆแถวนั้นนี้ พอตอนเช้าปุ๊บเนี่ยก็ปรากฏว่า ท่านปุณณะก็เห็นคนจำนวนมากเลยเดินไปที่วิหารก็สงสัยว่าเอ๊ะเขาไปไหนกันอย่างเงี้ย ก็ถามบอกว่าเนี่ยจะไปไหนกันเนี่ยก็ปรากฏว่าคนนี้ว่าอ้าวท่านไม่รู้เหรอตอนนี้มีพระพุทธเจ้าเนี่ย
ค่ะ
เกิดขึ้นมาแล้วนะเพราะว่าพระพุทธเจ้าก็เพิ่งแบบ ตรัสรู้ไงใช่ไหมแล้วพอท่านตรัสรู้ท่านก็เริ่มเผยแผ่ธรรมเพราะฉะนั้น คนที่รู้ว่ามีพระพุทธเจ้าได้ บังเกิดขึ้นแล้วก็จะไปฟังธรรมะแต่บางคนก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเนี่ย
ค่ะ
ท่านปุณณะก็บอกว่า มี พระพุทธะเกิดขึ้นแล้วพอได้ยินคำว่าพุทธะเนี่ยคือว่าพุทธะเนี่ยแปลว่าผู้เบิกบานในธรรม
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นท่านปุณณะก็พอฟังคำว่าพุทธะปุ๊บเนี่ยก็คิดว่าอุ๊ย ดีจังเลยมันมีสิ่งอะไรประเสริฐเกิดขึ้นมาแล้ว เพราะฉะนั้นเขาก็เลยชักชวนคนในกองเกวียนเนี่ยไปฟังด้วย
ค่ะ
พอไปถึงปุ๊บก็ปรากฏโอ้โหคนแน่นมากอะไรเงี้ยก็เลยเข้าไปไม่ถึงก็เลยอยู่ข้างหลังก็ฟังธรรมอยู่ข้างหลัง ปรากฏว่า พอฟังธรรมเสร็จแล้วก็เกิดบังเกิดดวงตาเห็นธรรมเลย
โอ
เพราะสมัยนั้นไม่ค่อยมี
้
pollution
ค่ะค่ะค่ะ
<laughs> ใสสว่างปิ้งมากเลยนะดวงตาเห็นธรรมก็เกิดศรัทธาขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยอยากบวช
ค่ะ
นะคะพออยากบวชก็เลยไปทูลนิมนต์พระพุทธเจ้าเนี่ยไป
ค่ะ
เสวยภัตตาหารในวันรุ่งขึ้นนะคะนี้พอวันรุ่งขึ้นก็พระพุทธเจ้าก็เสด็จไปที่พักของท่านปุณณะเนี่ยก็เขาก็ได้ถวายทานแต่หมู่พระสงฆ์ต่างๆเนี่ย พอเสร็จกิจแล้วเนี่ย พระ พุทธเจ้าก็อนุโมทนาก็คือ
ค่ะ
thank you นะ <laughs> ก็ขอบคุณนะอนุโมทนาแล้วก็เสด็จกลับ
ค่ะค่ะ
พอ พระพุทธเจ้าเสด็จกลับปุ๊บท่านปุณณะก็ประกาศเลยว่า ข้าพเจ้าจะขอออกบวชแล้ว เพราะฉะนั้นสินค้าบ้านช่องทรัพย์สินที่มีอยู่เนี่ย ก็ช่วยเอาไปมอบให้กับน้องชายข้าพเจ้าด้วยนะคะจะขอบวชเสร็จแล้วก็ไปเฝ้าพระศาสดาก็บวช
อืม ค่ะ
พยายามทำความภาคเพียรปฏิบัติต่างๆนานาก็ไม่บรรลุธรรมอ่ะ คือใจเนี่ยมีมากเลย แต่ว่ามันก็ไม่สามารถจะเฮ้ย มันไม่